สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ฮับเบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มาพบมาพ้อกันมานี่ก็เป็น วันอังคารเนาะพ่อแม่พี่น้องกับวันที่สิบสองบอกมือบอกวันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใดบ่ได้เข้าใจเนาะ หรือมือหรือวันก็มีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศน้ำพร้อมเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้บรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมีแดดมีลมเด้อวันนี้สิรับซับซ้อนเข้าไปเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อก่อนอื่นสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาพาเพลินนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเปิดภาพออกมาวันนี้ก็ นั่งอยู่โฮมงิ้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ต้นโฮมงิ้วใหญ่เนาะอยู่ไผ่ใส่เต่าเพิ่นคนกุ้มเห็นอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง เริ่มสิติดแล้วก็ได้หาหกวันนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องแม่ใหญ่จันดาพาเพิ่นจูไผ่ใส่ให้เพิ่นเนาะ พ่อตากับสร้างเตี้ยเพิ่น ขึ้นไปตัดไม้อยู่ป่าเทิงพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาโฮมไว้ ตัดลายไว้แล้วกับเวลาเพิ่นมีเวียกมีงานเพิ่น ก็ไปทำงานทำการเพิ่นเวียกอื่นอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้เพิ่นว่างเพิ่นก็ได้พากันตัดไม้ไว้เนาะ นี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อยู่กับหลานน้อยผู้เพิ่นอยู่ผู้เลินตะนาเทียง เพิ่นมักดินขี้ดินทรายเนาะบัดเจ้ยเพิ่นหลานน้อยผู้หนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาดินนำแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเพิ่นมาน้ำพอเพิ่นแต่เช้าพุ่นแหละ ลูกสร้างเตี้ยเพิ่นเนาะโดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้เมื่อตักบาตรหยาดน้ำพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ โดย นี่ก็ขากำกล้องก็โอ้ยอยากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นเกมอย่างมาไม่ตกเต็มอยู่บ่เนาะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยเด้อทุกคนพ่อแม่พี่น้องเลยไปไปเบิ่งกันเลยพร้อมๆกัน
ปีนี้ก็มีเดียว
วันนี้ก็ มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะ
สบายด
สบายดี
ี
เจ้าพากันไปตัดพื้นตัดดัวเนาะพลึกดีไม่ใหญ่ไม่ตีดีดอนี่
แม่ โอ้ใหญ่เติมแล้ว
เออฮะ
ใหญ่กว่ากระตูมแล้ว
แค่เนาะย่อขึ้นได้เนาะเก่งดีเนาะ เออเนี่ย
ตัดสั้นหน่อยแล้วบ่ไม่ตายแล้วมันเบาเนี่ย
เออ พ่อตาเพิ่นเนาะแม่พี่น้อง สบายดีเด้อพ่อตา เพิ่น
สบายดี
เพิ่นสิใส่ชุดมีแต่แขกขึ้นเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้อง พากันใส่แต่เสียงกินเครื่องได้ก็ <laughs> ทีมงานเพิ่นนี่ <laughs> มักจะเสียงกินเครื่องเนาะ
เพราะใช้ส่งขายาวน้ำเกาะ น้ำลายพด
ไม่ ตายได้ปีกายนี่พ่อแม่พี่น้องเลย ไปตัดเข้ามาใส่เตาเพิ่นเนาะ อยู่ไผ่ใส่เตาเพิ่นเผาเตาแล้วก็ขุดคุมพริกพ่อเมียจินดาบนาก็บ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่ท่าเพิ่นโอ้ ไปเตาเพิ่นก็ ไม่บึนบึนอยู่ เริ่มสิติดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย พื้นเพิ่นขนมาไว้ อันนี้ ได้เท่ารถเดียวที่บ่อืดๆอ๋อ
เดือนนี้นะ
โอ้ย ทับแข้งเลยเนาะ
นี่ก็ ตุกสิบแล้ว
คือเสียงมิดสมินกินสมอระวังเด้อ ขอย่านถ้าได้ก่อน ทางใด
ยำสักติดรถ
ให้หรอกมันชักตีนรถ คือย่านมันทับตีนจูเจ้าเนาะ ไม่ใหญ่นะพี่น้องไม่เปื่อย ไม่เปื่อยตาย สิว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ย นี่เด้อตัวนี้ใหญ่เท่าไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณคุณ มันสิพงหัน อ๋อ ลึบกุบกับ
โอ้ย
เพิ่น พื้นลงตะลดพ่อแม่พี่น้อง เออแต่บางในมากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใหญ่ยังกินนมอยู่ แน่ ตอนให้กินคักกินแน่ดีดอก ตะกี้มาเจ็ดโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ พ่อแม่พี่น้องคอไปเลี้ยงเนาะก็ยังเหลือสี่สี่โต ยังแม่ชองเทิกชอง
ไปแล้วสาวเนาะ
ลูกใบม่อนเพิ่นเนาะชาใบม่อนเพิ่น นอนให้ลูกกินนมคักแน่ลีแม่พี่น้องเอ้ยเยอะอยู่ ลูกก็ใหญ่แล้วก็ยังกินอยู่ มันได้ก็ได้เนาะมันใหญ่นี่แหละ รถหนึ่งก็คันเต็มซำนี้ก็โย สองรถสามรถก็เด้อทำสิใช้จ้ะ บัดปีปี โอ้เอาดีไหม โอ้ย จบชิ้นแล้วนี่พี่น้อง ได้รถหนึ่งเนาะ
โอ้เงินไผเหียนี่
เนาะโอ้
เนาะ
ยังบ่เฮียบ่ถิ่มอยู่เนาะพลึกดีรอ้
โอ ย
ชาติว่าเนาะ
จักใบผู้โอ้โห
เป็ดใบ
แปดใบ
โอ้ยสองเทื่อกับเซนหกสองสอง สองเจ็ดสิบ
บ่ธรรมดา
สองเจ็ดสิบสี่เนาะสองแปดกับสิบหก มันธรรมดา
ปีหนึ่งเท่าไรบาทนี่
เอ้ยบ่ได้ไรยังเทื่อกูหั่นอีกยังเทื่อก็เดือนละเซนก็มี <laughs> ขนาดได้เฟยพี่น้องเลยเติมนี่เนาะ
ปีหนึ่งก็ ไหลซะล้านล้านสองเนาะ
กลัวอีกนะย่านกลัวอยู่ เบิ่ง สภาพนี่ล้านชองแต่ละคนนะเนาะมันมันมีสองเครื่องเด้
บ่ไหลไหล
ก็สิกลัวนี่เสียงรถไป
ตาลุงช่อยเช้า ตาลุงช่อยเราไปตลาดมั้ง
เราไปยัง เออปันนี้จังมาเนาะ ไปดึงมันกันออกแตดก่อนนี่พี่น้องมันสับปะรัง ดึงมันเบิ่ง เอ้ยเจออยู่พุ่นผู้เดียว มาดินน้ำกันพี่นี่ อืมเทเดดก่อน มันผลก็น้อยเดียวนะชงสามหัว เออคันในกล ถ้าเอาลำมันเนาะ ถ้าเอาลำมันก็สีปะเมียนเกก่อน ใบมันหล่นก็คัก
อัน มันบัดทับบัดทับปลูกมันออกออกแต่บอลปากบาดมันชื่อใด
ปากบาดใช่
เอ้ามันออกเป็นหัวนะ มันออกแต่บอลที่เฮาเสือนชื่อใดผมคนว่ามัน สิออกไปปังเลิกมันสิออกหลายบ่แม่นมันออกตั้งแต่อันบอลหับพันนั่นบอลปากบาดมันน่ะ
มัน ออกกับมันออกคือพอเวียงว่ามันออกอัน ข้างนึงข้างนึงมันบ่ออกล่ะวะ มันมันบ่แม่นซั่นว่าข่อยปลูกชื่อแล้วข่อยก้นมื้อนั้นมันออกไปทั่วเลย
ออกหอมเลย
เออออกหอบเลยหากมันเราว่ามันบ่ได้ล่ะมัน
แล้วปักเฉียงบ่
เราเราว่าเฮ็ดเงียงสิ
อืมเฮาก็ถ้าปักซื่อมันออกเลย
อยากอยาก อยากอยากปักลงซื้อกะยะเราว่าได้แต่ชองได้ข้างเดียวสิ
แต่ข้างนึง
ของข่อยเรา
เออ
บ่บางของข่อยมันคือหอกบ่อยู่อ่ะ
มัน แบบว่าต้องพังเลิกก็ได้เนาะ
ปัญญาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้ ได้รถเดียวพ่อแม่พี่น้องไม่เปื่อยเท่าลำนี่แหละเนาะ อันที่เพิ่นเก็บตัดกองมาไว้กินนี่พ่อแม่พี่น้องเลย นี่เพิ่นก็ยาแล้วเนาะเพิ่นหุ่นรถไปแล้วช่างเตี้ยกับพ่อตาเพิ่น มาแต่ตัดพื้นแต่เช้าๆผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเลยแต่หกโมงเจ็ดโมงผู้ใดเพิ่นมาสู่กันเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิถอยรถไปไว้ห่ม นี่เพิ่นก็สิยาแล้วบัดนี้จะยามใดพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้ นี่ก็นั่งอยู่ห่มอยู่เงาคือเก่าอยู่ไร่อยู่นาเขาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเนาะ มีแต่เป็ดแต่ไก่ เบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ทงไร่ทงนาเฮาธรรมชาติโอกาสคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ผมมาพ่อช่องเมียจันดาบ้านนาก็บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่ไร่แต่นาคือเก่าคือเดิม บ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่ไร่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็ดก็หากินธรรมชาติอากาศ นี่ไม่ใหญ่จะนาบ้านนากามาขุดคุมมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดคุมมักพริกกินอีกอะฮ้อนเดดเนาะ แล้วก็จะได้มาเช้าเมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปดับดูว่าคุมมักพริกจะคุมพ่อแม่พี่น้อง ขุดที่เป็นคุมเป็นหูแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีจะนาบ้านนากา ขุดแบบเก่าแบบเดิมเนาะ ไปไปเบิ่งติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลุมเพิ่นสิเป็นจังซี่เนาะ ขุดเมื่อวานนี่ตอนแรกตอนนั่นกะตอนเมื่อวานนี่ก็ได้สิบ เอ็ดขุมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นขุมแบบนี้เนาะจะรู้จะบอก วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันก็ช่วงสิบโมงกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดได้มานี่ เป็นขุมแบบนี้ นี่คือต้นบักนาวน้อยพ่อตาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ปลูกใบอ่อนแล้วเนาะ โอ้หอมเลยพี่น้องเอ้ยกระทาลาบชิ้นเลยเนาะแบบนี้ ใบบักนาวหอมใบบักนาวทวนๆ ผมยังไม่ได้ขุดเบิดเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เสมอเสาแคนก่อน จะมาขุดใหม่อีกอู้ เมื่อยลายพี่น้องเอ้ยขุดขุมพริกกันเลย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มือแห้งเนาะ เวียนใหญ่จันดาบ้านนาก็ก็ล่างเดดก้า เอ้พี่น้องเอ้ย ได้สาวสามคุมเนาะ ขุด แต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเนาะ พาซี่เข้าไปเบิ่งผักบัวพี่น้องเอ้ยไปรับไปชมผักบัวเด้อพี่น้องเอ้ย กล้องก็จากตีงเนี่ยเนาะมือจับเอาพี่น้องว่ามีแม่กันชันคือเว้าเลยเนาะ บ่ได้ชื่อพี่น้องเอ้ย ยังหาเงินหาคำกันยังบ่ได้เนาะ ไปเบิ่งติดตามชมกันเลยต้นมะพริกเนาะ เด้พ่อแม่พี่น้อง นี่คือนานผักบัวเนาะงามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปต้นปลูกใกล้ต้นจิกเด็ดใบมันหล่นลงกองคนพูนอยู่เมื่อเช้านี่ก็ ยายจันดาบ้านนาเขาเก็บถิ่มแล้วเนาะข้างหนึ่งแล้วหล่นลงอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยโพดโพ โอ้โตคือสิเป็นคือสั่งนะ ไก่สะบ่ ญาติอยู่เด้อพ่อพี่น้องไก่สะเนาะ ต้นพริกเพิ่นก็เริ่มติดแล้ว วูเพเว่อยู่ ผักนี่คือนานผักหอมหน่อยเนาะกำลังสิเตะ มันเป็นผักบัวฮะตั้งแต่มันเดือนานนี่ก็มูให้อีกมาใส่อีกนานหน่อยนึง เริ่มงามแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ติดเลยเนาะโพนี่ก็หลายตึบเฮ้ยพี่น้องเอ้ยสามสิบปลายต้น นี่ก็ใกล้เคียงกันเนาะ ประมาณสองว่า โพนี่อีกเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ชนเต่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยกลุ่มอยู่แค่นจำเนาะมันลมพัดลงใต้ แค่นแห้งเนาะ <coughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้มาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ผู้เบิ่งแต่ต้นจนจบบ่ขอโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกดเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่ ทุกผู้ทุกคนเนาะ เบิดทุกผู้ทุกคนแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้อยู่สิไกลฮักแพงกันไว้เป็นตัวสร้างกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน ว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องขอให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮา อ้าวไปปะแล้วบัดนี้กล่าวคำว่าสบายดี